สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะ มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะครูกี้นะคะ วันนี้เรามาเรียนกันต่อในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เรามาขึ้นบทใหม่นะคะ ในบทที่6นะคะ เรื่องพลังงานคือชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย มาดูกันนะสำหรับวันนี้ เปิดหนังสือตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวอ่านตามนะคะนักเรียนไม่ต้องเปิดไมค์แต่ว่านะคะ เปิดหนังสือเลย เปิดหนังสือเลย ดูนะคะ เรื่องพลังงานคือชีวิตนะคะ บทที่6สำหรับวันนี้ เดี๋ยวครูขอขยายหน้าจอมันเต็มนิดนึง
Ah, tiga. Tiga, madek ini, madek ini. Madek ini.
นักเรียนปิดไมค์ของตัวเองก่อนนะ
Banyak ni jarak air pula ni.
คะ นักเรียนปิดไมค์ของตัวเอง
Lagi boleh main kah?
ก่อนนะคะ นักเรียนปิดไมค์ของตัวเองก่อนนะคะ
Ah, banyak. Duduk ni. Ha, ha.
ปิดไมค์ของตัวเองก่อนนะคะ โอเคนะ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนท่านอื่นนะเพื่อนคนอื่น ทุกคนเข้าได้ละ เพื่อนฟ้าก็มาแล้ว ขอขยับหน้าจอนิดนึง โอเคนะคะ หน้าจอใหญ่เลยนะทุกคนได้เห็นชัดๆโอเคลูกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนกันในบทที่6นะคะ ในเรื่องของพลังงานคือชีวิตนะคะ เราไปดูกันนะคะเนื้อหาวันนี้ บทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้นชีพสุขสันต์ สะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง โอเค อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะบทประพันธ์นะคะเพื่อนำเข้าสู่บทเรียนของบทที่6ก่อนนะคะซึ่งมันจะบ่งบอกว่าบทนี้นะคะพูดถึงอะไรบ้าง นะคะ ดูนะคะ บทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกันถนอมใช้พลังงานนั้นชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคายคำขวัญฉายแววเฉียบคม นะคะ แสดงว่าเรื่องนี้นะคะดูในบทที่1ก่อนนะบทแรกมันก่อนนะคะบทประพันธ์บทแรกนะ บ่งบอกถึงอะไรคะ ทั้งนะคะพูดถึงนะคะมนุษย์เราทั้งหญิงชายนะคะให้รู้จักนะคะ ให้รู้จักช่วยกันนะคะประหยัดพลังงาน นะคะเพื่อว่าไงคะชีพสุขสันต์สะดวกสบายนะคะเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะมีความสะดวกสบายนั่นเองนะคะเราต้องรู้จักถนอมนะคะ ต่อไปบทที่2บทประพันธ์บทที่2นะคะอักษรนำจำจงดีนะคะพูดถึงอักษรนำ นะคะอักษรนำมีเยอะแยะนะคะ หอนำแบบนี้นะคะ อักษรนำ อนำนะคะควบกล้ำมีนะคะควบกล้ำมีมากหลากหลายก็พูดถึงคำควบกล้ำคำควบกล้ำนะคะมีสองแบบใช่ไหมนะคะควบกล้ำแท้ควบกล้ำไม่แท้นะคะ เราจะได้รู้กันในบทนี้นะคะต่อไปอ่านถูกอย่างแยบคายนะคะความคำขวัญฉาย เวลเฉียบคมนะคะพูดถึงคำขวัญด้วยนะคะแสดงว่าบทนี้พูดถึงการประหยัดพลังงานนะคะให้พวกเรารู้จักประหยัดพลังงานในส่วนของหลักภาษาไทยนะคะพูดถึงเรื่องอักษรนำพูดถึงเรื่องคำควบกล้ำและพูดถึงเรื่องคำขวัญ นี่คือกฎนำเข้าสู่บทเรียน ทีนี้ไปสู่นะคะทีนี้เราไปดูนะคะ ไปเข้าสู่ตัวเนื้อหาของบทเรียนกันบ้าง เดี๋ยวแป๊บนึงขอขยับอีกนะคะตะกี้มันปิดข้างบนอันนี้เราไว้ด้านล่างต่อ เข้าสู่เนื้อหาแล้วนะคะ ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจน พรุ่งนี้ตั้งแต่ 6 นาฬิการาคาน้ำมันจะขึ้น อีกลิตรละ 40 สตางค์โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ ต้องออกไปเติมน้ำมัน รถส่งของก่อน พ่อพูดและรีบคว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านไปทันที โอ้ย แย่เลย ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งงง เกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงให้ลูกค้า ทั้งหมด32 บาทค่ะคุณ30 บาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย โธ่คุณเห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ตลาด เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยอยู่ 2-3 คน น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา อาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตาม ต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ เราต้องปิดร้านแล้ว เราจะไปทำอะไรกันดีครับลุง ที่โรงเรียน เป็นอะไรกันคะเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลย เกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพงกินแค่นี้ก็พอแล้ว บ้านผมก็มืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ก็ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ เนาะแค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียว กระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาล่ะ มานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้นำ กำหนดราคาน้ำมันและจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ และการประมง เพราะฉะนั้นอย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยวซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่า ว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดได้อย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆนิ่งสงบแล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่าง พอมองเห็นก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินทางขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้าง ไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนออกจากห้องเปิดไฟก่อนออกจากห้องปิดไฟ ปิดพัดลมเสียก่อน ก่อนขึ้นอาคารถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันได ไม่ใช้ลิฟต์ จะได้ช่วยบริหารร่างกายทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยานครับ ถ้าไประยะใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ ไปทางเดียวกันนั่งรถรวมกัน ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือดปิดเตาทันทีจะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 เพราะประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟ เป็นหลอดประหยัดครับ อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ หรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อมแล้วรีดในคราวเดียวกันครับ นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงานและเขียนบนกระดานดังนี้ พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้ โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลานักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญแล้วนำไปติดไว้หน้าห้อง ประหยัดไฟคนละนิดช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่า โปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิตรู้จักคิดรู้จักใช้ได้คุณค่า ทีนี้มาดูบทอ่านเสริมกันต่อนะคะ บทอ่านเสริมนะคะ ใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้าควรปฏิบัติในการนะคะข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้านะคะ เลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้นะคะโดยไม่มีคนดูนะคะคือเหมือนว่าถ้าที่บ้านเราไม่มีคนดูเราก็ปิดก่อนนะคะ ต่อไปเลิกปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินความจำเป็นเพราะหลอดภาพจะมีอายุการใช้งานนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ นี้เราไปอ่านต่อเพิ่มเติมได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันนะคะเวลามันใกล้จะหมดแล้ว อันนี้เราอาจสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ มาดูของวันนี้กัน เดี๋ยวนะคะให้พวกเราไปดูแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ บทอ่านเสริมพวกเราไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวไปเปิดแบบฝึกหัดเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีแบบฝึกหัดอยู่ตรงหน้าเดี๋ยวดูหน้าจอตามคุณครูได้เลยค่ะ เพราะเวลามันใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปอย่างรวดเร็วเนาะ เปิดแบบฝึกหัดบทที่6เลยค่ะลูก เปิดแบบฝึกหัดบทที่6เลยค่ะ แบบฝึกหัดบทที่6นะคะ เดี๋ยว
ครูครับ
ค่ะ
หน้าเท่าไร
หน้า13ค่ะลูกแบบฝึกหัดบทที่6หน้า13ครับ
ครูครับหน้าเท่าไรครับ
53ครับลูก การบ้านนะคะ ดูนะ
แล้ว
หน้านักเรียนพับไว้ก่อนเลยการบ้านหน้า13 54 55ค่ะ การบ้านนะคะ3หน้านะ53 54 55ค่ะ เดี๋ยวครูไปสรุปเนื้อหานิดนึงก่อนนะคะก่อนจะไปดูแบบฝึกนะคะ เดี๋ยวครูขอสรุปเนื้อหานิดนึงก่อนนะ ตั้งใจฟังนะคะเวลามันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวครูสรุปเนื้อหาแป๊บนึงก่อน เรื่องพลังงานคือชีวิตนะคะเรื่องย่อในบทเรียนนี้นะคะกล่าวถึงสถานการณ์4แห่งนะคะ นักเรียนเห็นใช่ไหมที่หน้าจอนะคะ พลังงานคือชีวิตนะคะพูดนะคะดูเรื่องย่อมันก่อนนะในเรื่องนี้กล่าวถึงสถานการณ์4แห่งนะคะคือที่บ้านที่ตลาดร้านอาหารและที่โรงเรียน ที่บ้านนักเรียน ใครที่เปิดไมค์อยู่นักเรียนรบกวนปิดก่อนนะคะ ใครที่เปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ค่ะ ดูนะคะ ตั้งใจฟังเรื่องย่อนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ง่าย ๆนะคะ พลังงานคือชีวิตนะคะ ในบทเรียนนี้กล่าวถึงสถานการณ์4แห่งคือที่บ้านนะคะ ที่ตลาดร้านอาหารและที่โรงเรียน ดูที่บ้านก่อนนะคะ พ่อต้องรีบออกไปเติมน้ำมัน เพราะว่าราคาน้ำมันมันจะขึ้นราคาในวันพรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา6 โมงนะคะ จะเพิ่มขึ้นอีกลิตรละ50 สตางค์นะคะ ส่วนที่ตลาดนะคะ ลูกค้านะคะ ขอลดราคาค่าผลไม้จากแม่ค้า แต่แม่ค้าปฏิเสธนะคะ ว่าน้ำมันมันแพงแค่นี้ก็ขาดทุนแล้ว ต่อไปที่ร้านอาหาร ร้านอาหารก็บอกว่า เจ้าของร้านเนี่ยนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้างว่าน้ำมันเนี่ยมันขึ้นราคานะคะ อาหารในร้านก็ต้องขึ้นราคาตามไปด้วยนะคะ และแบบนี้ลูกค้าจะเข้าร้านเขาไหมนะคะ ก็นั่งกุ้มอยู่ ทีนี้ที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนก็เล่าให้คุณครูฟังนะคะ ด้วยหน้าตาไม่สดใสว่าเนี่ยนะคะ น้ำมันมันขึ้นราคา พ่อแม่ก็ไม่พาเขาไปเที่ยวตามสัญญานะคะ กินอาหารอะไรก็ไม่อิ่มนะคะ ว่าแม่ค้าเนี่ยนะคะตักให้นิดเดียวนะคะเพราะบอกว่าราคามันแพงนะคะ ราคาน้ำมันมันแพง เด็กๆก็ต่างทุกคนก็ต่างบ่นกันนะคะ เนี่ยน้ำมันทั่วโลกนะคะกำลังขาดแคลนและก็มีราคาสูงนะคะ กลุ่มประเทศน้ำมันนะคะกลุ่มประเทศตะวันออกนะคะ ก็นะคะเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมันนะคะ เมื่อน้ำมันมันขึ้นก็ส่งผลกระทบนะคะ ทั้งการคมนาคมนะคะ การขนส่งนะคะ การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ และก็การประมงนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูนะคะ และเด็กๆก็เลยช่วยกันหาวิธีคิดในการประหยัดพลังงานน้ำนะคะ อย่างเช่น การปิดน้ำนะคะ การปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะ ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะ เวลาขึ้นนะคะขึ้นรถก็ให้ใช้รถเมล์แทนรถส่วนตัวนะคะ เมื่อเราใช้ลิฟต์ก็เหมือนกันนะคะ ให้ถ้าขึ้นแค่ชั้นที่1ชั้นที่2ก็ให้เดินบันไดใช้บันไดแทนการขึ้นลิฟต์นะคะ โอเคเรื่องย่อจบไปแล้วนะคะ เรื่องย่อก็จบไปแล้ว ทีนี้มาคุยถึงแบบฝึกหัดต่อนะคะตะกี้ที่ครูบอกไว้นะคะ บทที่6นะคะ หน้า53นะคะตะกี้ใช่ไหมที่ครูบอกไว้นะ53นะคะ อ่านเรื่องและตอบคำถามนะคะ ข้อ1นะคะ ผลกระทบจากน้ำมันขึ้นราคามีอะไรบ้าง นะคะให้นักเรียนตอบมา ผลกระทบต่อนักเรียน ผลกระทบต่อส่วนรวมเป็นยังไงนะคะ2ในบทอ่านนะคะ เสนอแนะการประหยัดพลังงานในเรื่องใดบ้างนะคะ ให้เขียนมาเป็นข้อๆนะคะ ต่อไปหน้า14นะคะ จากข้อเสนอแนะการประหยัดพลังงานนักเรียนคิดว่าตนเองจะสามารถปฏิบัติในเรื่องใดได้บ้างเพราะเหตุนะคะพร้อมกับบอกเหตุผลประกอบด้วยนะคะ ข้อ4นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความพลังงานคือชีวิตหรือไม่เห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนะคะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้านักเรียนเห็นด้วย ตรงไหนนะคะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะนะคะต่อไปข้อ5นะคะนักเรียนจะช่วยส่งเสริมการประหยัดพลังงานในห้องเรียนนะคะในโรงเรียนและที่บ้านได้อย่างไร ตอบของห้องเรียนก่อนนะคะประหยัดอย่างไรนะ ที่บ้านนะคะที่โรงเรียนนะที่โรงเรียนที่บ้านนะคะนักเรียนจะมีวิธีการช่วยประหยัดยังไงนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนคิดว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการประหยัดพลังงานมีอะไรบ้าง นะคะ สรุปว่า การบ้านเรามี3หน้านะคะ53 54 55นะคะ หน้า55สุดที่ข้อ6นะคะสุดแค่ข้อนี้นะ อันนี้ยังไม่ต้องทำก่อนนะคะลูกนะคะ สุดที่ข้อ6นะคะ เปิดไมค์ค่ะทีนี้เปิดไมค์ใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ค่ะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
สรุปว่าการบ้านวันนี้กี่หน้าคะลูก สรุปการบ้านหน่อยค่ะวันนี้มีกี่หน้าเอ่ยครูสั่งการบ้านกี่หน้าคะ
สามหน้า หน้าค่ะ
3 หน้านะคะหน้าไหนบ้างเอ่ย
สามหน้า
หน้าไหนบ้างคะ3หน้า
หน้า 50หน้า
53 54 55
53
53 54และก็55นะคะโอเคเยี่ยมมากเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะออกไปไหนใส่แมสด้วยนะคะ โอเค
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอจบการสอนแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย